สวัสดีค่ะ ชอบมีตัวมุ้งมิ้งอยู่บนร่างกาย <laughs> มีตัวมุ้งมีตัวมิ้ง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่าน สวัสดีเช้าเจ็ดโมงโอเคเสร็จยัง สวัสดีเช้าเจ็ดโมงวันจันทร์ วันทำงานวันไปโรงเรียนนะคะ วันที่สดใสนะคะทุกๆคน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ตื่นเช้าด้วยความสดใสสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องอุไรวัน ชื่ออะไรชื่อเล่นอะไรพี่ยังไม่รู้เลย <laughs> ชื่อเล่นอะไรพี่ยังไม่รู้เลย เออ นะคะ สวัสดีค่ะ ตื่นเช้าจังเลย ตื่นเช้าจังเลย ไปใส่บาตรมา เอาบุญมาฝากทุกๆคนนะคะ วันนี้พ่อค้าปลาไม่มาแต่เพิ่มไปวันนี้พ่อค้าปลาไม่มา ก็ ไม่ได้ใส่ ไม่ได้เอาปลาไปปล่อย แต่ว่าเอา เอาผักไปให้พี่เต่ากินนะคะ พี่เต่าเพียบเลย กินคอลลาเจนเอนไซม์กันทุกคน คอลลาเจนผสมเอนไซม์นะ น่าจะซองที่ห้าแล้ว ปุ้ย ปุ้ยน่าจะซองที่ห้าแล้วซองเนี้ยนะคะ เออ ส้ม ชื่อส้ม อ่ะ สวัสดีค่ะน้องส้ม สวัสดีค่ะ วันนี้ออเดอร์ ยอด วันนี้ยอดขายสัก หมื่นหนึ่งเนาะ ดีไหม <laughs> นะคะ วันนี้ออเดอร์ปังๆรัวๆนะ ยอดขายหมื่นขึ้นนะคะ น้องส้ม นะ เราจะรวยสวยไปด้วยกัน เราจะ เราจะสวยและรวยไปด้วยกันเนาะ นะคะ แบบว่าปิดยอดเดือนนี้แบบ โห ห้าหกหมื่น ปิดยอดขายเดือนนี้ห้าหกหมื่นกันเลยทีเดียวเนาะ นะคะ พี่ยังไม่ถึงหมื่นเลย <laughs> ได้แค่แปดพัน ตอนนี้ได้ ได้ยอดขาย แปดพันกว่าบาทเนาะ จะ เฮ้ย จะสิ้นเดือนแล้วทุกคน เราจด เราจดทุกบาททุกสตางค์ที่ส่งนะ เราขี้เกียจมารวมยอดตอนสิ้นเดือน เราก็เวลาเราส่งวันนี้เราก็รวมยอดยอดยอดมาถึงเวลาเราก็ส่งแม่ทีมปุ๊บว่าวันนี้เราขายได้เท่านี้ ไอเดือนนี้เราขายได้เท่านี้นะคะทุกคน ทำไมวันนี้มีส่งกาแฟหนึ่งกล่องนะคะ ส่งกาแฟหนึ่งกล่อง หนึ่งกล่องก็คือ อ่า น้อง ขายข้าวที่วิไลเนาะ เขาก็ เนาะเนาะปังปังรัวๆเช่นกันใช่ค่ะ ก็ ก็น้องที่วิไลเขาก็ เขาก็รู้จักนะ เขาก็ศึกษา เขาก็กินอยู่เหมือนกันนะ โบต้าพีแต่เขาไม่ได้ซื้อที่เรา แต่ทีเนี้ยเราอะมาขายทีหลัง เรามาขายทีหลังก่อนที่น้องเขากินไง พอดีเราเจอเราอะไรเงี้ย เขาก็เลยแบบเออสั่งที่เรานะ ก็กินกาแฟ เขาก็กินกาแฟ เขาบอกว่าหูพี่ หนูอะ ตัวเบาขึ้นเยอะ ตัวแน่นขึ้น อ่า แต่ถ้าถามว่าผอมลงไหม คือเขาตัวเล็กลง แต่น้ำหนักเนี่ย เราก็บอกว่า เออ ไม่ เราไม่ต้องไปโฟกัสที่น้ำหนักนะ เราอะไปโฟกัสที่ว่ากางเกงเราหลวมไหม เออ ชุดเราดีขึ้น อ่า เรามีความแข็งแรงขึ้นไหม กระชับตัว ตัวเบาขึ้นไหม เขาบอก พี่หนูว่าชุดหนูหลวมๆนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่หนูว่าไม่ได้โฟกัส ที่น้ำหนักเลย อืม แต่เขาอะก็ไม่ได้เร่งนะ คือ คือน้องเขาก็ไม่ได้เร่งที่จะพยายามลดความอ้วน แต่น้องเขา เขากินแล้วเขาเคยกินตัวนี้ใช่ไหม แล้วช่วงนั้นช่วงโควิด ก็ไม่ได้เจอกัน ก็ ก็ไม่ได้สั่ง เขาก็ไปกินไอ้ ไอ้ยี่ห้อหนึ่งที่เขาก็ดังๆเหมือนกันเนาะ ที่เขามีขายทั่วไปตอนเนี้ย ยี่ห้ออะไรที่มี เลขอันนั้นแหละ เออ เขาก็แบบ อันนี้เป็นการพิ อ่า แล้วแต่ส่วนบุคคลเนาะ บางคนก็ชอบของเรา บางคนก็ชอบอีกยี่ห้อหนึ่ง อันเนี้ย อันนี้ อันนี้ปุ้ย ที่น้องเล่าให้ปุ้ยฟังนะ เขาบอกว่าโหพี่ หนูกินแล้วแบบ มันไม่อร่อยเหมือนอันเนี้ย เออ มันไม่อร่อยเหมือนอันเนี้ย หนูไปกินมา อะไรเงี้ย คือก็น่าจะอยากลองแหละ คนเราอะชอบอยากลองเนาะ อ่ะ อย่างปุ้ยเนี่ยก็ชอบ เฮ้ย สินค้าเนี้ยทำไมเขาขายกันดี ขายกันเยอะ ทำไมมีแต่คนขายสินค้านี้ ซื้อมากินหน่อย ลองหน่อย อ่ะ ทีไม่ถูก ทีนี้มันไม่ถูกจริตกับเราไง เราก็ต้อง อ่ะ นี่แหละ เนาะ กลับมาตายรัง <laughs> กลับมาตายรังนะคะ ทดลองได้นะคะ มีลูกค้าเยอะมากที่ว่า มาซื้อกับของเราไปแล้วก็ ผอมแล้ว หุ่นดีแล้ว โอเคแล้ว ชัวร์แล้ว ก็ไปนอกใจกินยี่ห้ออื่น ยี่ห้ออันนั้น ยี่ห้ออันนี้ตามสไตล์ที่เขาฮิตๆกันแหละนะคะ เราก็ไม่ว่าอะไรนะคะ เราก็ยินดีต้อนรับถ้า ถ้ากินยี่ห้อนั้นแล้วไม่เห็นผลนะ เรายินดีต้อนรับกลับมาสู่ครอบครัวสีม่วงนะคะ เราแบบ เรา เรา เราไม่ เรา เขาเรียกอะไรวะ เรา เรา เราไม่อะไรวะ เขาเรียกอะไรวะ ใช่ ใช่ น้องส้ม ใช่ ปลอดภัยระยะยาวเนี่ยของเราเลย เนี่ย พอเราอะ มี มีนะ มีคนเข้ามาถามนะ พี่หนูอยากลด สิบโล สิบห้าโล เราบอกได้ โอเค แต่ว่าถ้าภายในเดือนเดียวอะ ถามว่าหนูทำได้ไหม ถ้าภายในเดือนเดียว เขาอยากลดภายในเดือน เดือนเดียว สิบห้าโล บอก ถ้าหนูทำตามพี่หนูลดได้แน่นอนนะคะ หนูคุมอาหาร หนูออกกำลังกาย หนูไม่มีเวลาเลยพี่ บอกอะ ถ้าหนูไม่มีเวลาภายในหนึ่งเดือนหนูทำไม่ได้หรอก เพราะว่าของพี่ไม่ใช่ยาลดความอ้วน พอบอกไม่ใช่ยาลดความอ้วนปุ๊บ หายเงียบเข้าเกียบเมฆไปเลยจ้า แล้วก็บอก อย่างวะ เราอะของเราอะปลอดภัย เราไม่อยากให้ทุกคนไปกินยาลดความอ้วน คือลูกค้าจะใจร้อนไม่ได้นะคะ การที่ เราลดความอ้วนลดหุ่นอย่างเงี้ย นะ การที่เราลดความอ้วนลดหุ่นน่ะ เราอย่าไปโฟกัสที่ ตัวเลขบนตาชั่ง เออ ให้เราโฟกัสว่าหุ่นเรา firm ไหม แขนเล็กลงไหม เอวเล็กไหม เนี่ย ถ้าจะลดที่ปลอดภัยคือภายคือหนึ่งเดือนเนี่ย ถ้าลดปลอดภัยนะ สองจุดห้า โล อันนี้ปุ้ยฟังคุณหมอมานะคะ คุณหมอที่เขาออกมาเขาเชี่ยวชาญในการลดความอ้วน อ่า เป็นคุณหมอนี่แหละเขาออกมาทำคลิปอะไรเงี้ย คือปุ้ยก็เข้าไปฟังไง ว่าการลดความอ้วนจริงๆอ่ะ ใช่ไหมใช่ไหมเออดีดีใช่ เพราะว่าของเราอะสายปลอดภัยสุดนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันไม่ใช่ยาลดความอ้วน ขนาดแคปซูลเรายังทำมาจากข้าวเหนียวเลย ไม่มีสารเคมีเลยคิดดูสิปลอดภัยขนาดไหน โอ้ยเจ็ดโมงแล้วลูกสาว ลูกสาว นี่สายใครที่ไม่ออกกำลังกายนะคะ ใครที่ไม่ออกกำลังกายแนะนำนะ เช้าสองแคปซูลก่อนกินข้าว กลางวันสองแคปซูลก่อนกินข้าวนะคะ แต่ถ้าใครที่มีเวลาออกกำลังคือคือวันนี้ตั้งใจละจะออกกำลังกายเช้าสองแคปซูลแบบนี้ หรือกินก่อนก่อนเราออกกำลังกาย สองถึงสาม แคปซูลนะ อันนี้ต้องดูร่างกายเราด้วยว่า เราอะรับโปรตีนได้ขนาดไหนในแต่ละวันของแต่ละบุคคลนะ ถ้าจะให้โดยปกติเราอะ พี่ปุ้ยหนักห้าสิบสี่พี่ปุ้ยก็จะต้องกินห้าแคปหรือหกแคปอ่ะ ทีนี้ปุ้ยพี่ปุ้ยก็จะกินเช้าสองแคปกลางวันหนึ่งแคปก่อนออกกำลังกายหนึ่งแคปแต่ถ้าวันไหนกลางวันลืมอะไรอย่างเงี้ยก็ไปกินตอนเย็น ใช่ใช่เพราะว่าบางคนใจร้อนเขาไม่เข้าใจว่า ระบบร่างกายระบบเผาผลาญตัวเองพังอ่ะไม่เข้าใจเพราะว่าเราจะต้องถามลูกค้าคือเราจะต้อง ต้องเวลาลูกค้าเข้ามาปรึกษาเราอะเราจะต้องถามไปว่า เคยลดน้ำหนักวิธีไหนมาบ้างเราจะได้แนะนำของเราถูกเพราะว่าถ้าเคยน้ำหนักเลยเคยลดน้ำหนักแบบยาลดความอ้วนเนี่ยระบบเผาผลาญของลูกค้าก็พังไปแล้วนะคะ ก็เราก็จะแนะนำอีกวิธีหนึ่งให้เขากินเขาจะกินแบบปกติไม่ได้ตามตามเราที่เราไม่เคยลดความลดความอ้วนมาก่อนอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าระบบเผาผลาญของแต่ละบุคคลเนี่ย ไม่เหมือนกันถ้าใครที่ระบบเผาผลาญดีอ่ะกินวันละแคปก็ลดนะเออกินวันละแคปซูลยังลดเลย สวัสดีค่ะคุณแม่คุณแม่ไลฟ์สดอย่างคุณแม่ คุณแม่ไลฟ์สดหรือยังจ๊ะ คุณแม่เดี๋ยววันนี้หนูโอนไปสองร้อยนะคะของหนูแล้วก็ของคุณครูนะคะปิดทองคำพระนะคะเดี๋ยวหนูโอนไปนะ ลูกสาวเสร็จยัง อาเสร็จอาเสร็จแล้วใช่ไหม วันนี้จะได้ไปโรงเรียนเร็วไหมนะออแกน ลูกสาวอยากไปโรงเรียนเร็วแต่ว่าไม่ตื่นนะคะ อยากอยากไปโรงเรียนเร็วแต่ไม่ตื่นเรียกตีห้าก็แล้วตีห้าครึ่งก็แล้วหกโมงก็แล้วหกโมงครึ่งก็แล้วสรุปแล้วตื่นเจ็ดโมงจ้าแต่ก็บ่นว่าไปโรงเรียนสาย งงใจ นะคะทุกคนทีนี้อ่าทีนี้เรามาเมาส์เข้าเรื่องกันต่อเข้าเรื่องกันต่อเนี่ยปุ้ยอ่ะเคยเคยเป็นคนที่ติดกาแฟมากกินกาแฟทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกาแฟเซเว่นกาแฟกระป๋องขึ้นรถนี่ต้องกินกาแฟเลยนะคะเนี่ยแล้วกาแฟอ่ะมันมันเป็นส่วนหนึ่งของการทำลายผิว นะคะ เป็นส่วนคืออันนี้ประสบการณ์โดยตรงจากตัวปุ้ยเองนะคะที่ว่าทำไมปุ้ยถึงออกมาพูดได้ว่า ผิวปุ้ยไม่ดีนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคาเฟอีนจะทำลายผิวเราแบบทำให้แก่แล้วก็เหี่ยวมันมีความหวานในนั้นใช่ไหม ปุ้ยจะเป็นอะไรที่ถ้าเจอกาแฟสดป้ายกาแฟสดปุ๊บมันเหมือนมีแบบแม่เหล็กดูดร่างวิญญาณไปหาเลยนะคะเราจะต้องซื้อทุกวันกินทุกวันอย่างกาแฟเซเว่นอะกาแฟเซเว่นอะปุ้ยจะต้องซื้อทุกวันกินทุกวันแล้วกิน แก้วหนึ่งอะมันแก้วแค่ไหนวะแค่นี้ป่ะเออแล้วปุ้ยกินไม่เคยหมดกินถึงเย็นตลอดเพราะว่าอะไรไหมมันหวานมากมันหวานเจี๊ยบเลยเราก็ต้องคอยเติมน้ำแข็งอะกินไม่เคยหมดเนี่ยแล้วความหวานมันทำลายมันทำมันทำให้เราอะแก่ขึ้น เออมันทำ มันทำให้เราอะแก่ขึ้น
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเดี๋ยวปุ้ยไปโรงเรียนก่อนนะทำงานแล้วกันนะทุกคนงดหวานนะคะเพราะว่าความหวานทำให้แก่ลง แก่ขึ้นหรือแก่ลงวะแก่ขึ้นแก่ลงแก่ขึ้นเด็กลงเออ ทุกคนถ้าไม่อยากแก่กินพัดนะ กินพัดนะกินพัดแล้วจะเด็กเด็กลงเด็กลงไปแล้วไปทำงานแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ